สวัสดีค่ะน้องหญิงจะไปอำเภอ อะไรแม่
ลาดบัว
ลาดหลุมเอ๊ะ
ลาดบัวหลวง
ลาดบัวหลวงนี่วิวัดนี้สวยมากนี่ อำเภอลาดบัวหลวงค่ะอำเภอลาดบัวหลวงจังหวัดอยุธยานะคะ พระนครศรีอยุธยาจ้าใกล้จะถึงแล้วอีกประมาณ5 กิโลก็ถึงนะคะเรามาจากสุพรรณบุรี เดี๋ยวมาดูแถวนี้อีก4 กิโลถึงใช่ไหมกรุงเทพ71ขี่รถไปเรื่อยๆนะคะ ขี่รถไปเรื่อยๆค่ะ
เราไปร้านถูกใช่ไหม
ไม่รู้จำไม่ได้
อ่ะ
ใครจะจำได้ปนานขนาดนั้น <laughs> แต่คลับคล้ายแค่นั้นแหละแต่ว่าจำไม่ได้จริงๆรู้แต่ว่ามันจะมีคลองข้ามคลองใช่ไหม
อืม
แล้วก็เลี้ยวลงไปใช่ไหม น่าจะใช่ ก็มีขนมเค้กขายด้วยเหรอร้านขนม
ร้านเขาขายกาแฟขายขนมเค้ก
โอ้ยอร่อยไหม
น่ากินอร่อย
อ้าวไม่ได้ซื้อขนมสาลี่เลยไปฝากเด็กๆเลย
ซื้อขนมร้านนี้เนี่ย
เออนอนน่าซื้อไป
ขนมปังร้านเขาเนี่ย
มีสาลี่มาฝากไหมคะ
มีขนมฝากเยอะ
ซื้อไปฝาก
ฉันยังซื้อไปฝากร้านพี่แหม่มอัชราเลย
นี่ออกขวาไปก่อนออกซ้ายไปไม่
ไม่ใช่ตรงไปก่อน
ก็ออกไปก่อนไงรถเขาเร็วเราจะทำคอนเทนต์ ลาดบัวหลวงเลี้ยวซ้าย
ไม่ ได้ทางนี้ไปอีก
เอาไม่ได้เข้าทางนี้ใช่ไหม
ไม่ได้เข้าทางนี้
แสดงร้านเขาอยู่ทางนอกใช่ไหม
อืม
อ๋อข้ามสะพานค่อยเข้าอ๋อโอเค
อืม
ข้ามสะพานแล้วค่อยเข้านะคะ
ไม่ต้องเข้าตรงตลาดนะไปเข้าอีกตรงหน้าร้านก็เลยไม่งั้นเข้าตรงตลาดรถติด
แต่ตกลงตลาดอยู่ตรงนี้หรืออยู่ตรงบ้านเขาหรือมีสองตลาด
มีสองตลาด
บางบัวทอง32 กิโลค่ะ อันนี้สะพานคลอง ยาพญาบันลือนะคะ
ให้เลยป้ายนั้นไปก่อน
อ๋อนี่เหรอนี่ไงคลองจำได้
อ๋อ ไปเสนาก็ได้นะเขาบอกใกล้แต่ฉันก็ไปทีไรไม่เห็นมันจะใกล้เลย
นี่เหรอ
เนี่ยไปเลี้ยวตรง
ตัวนี้คือตัวอำเภอเขาเหรอหรือว่าเข้าไปอีก
อำเภอต้องทางนู้นสิอันนี้เป็นตลาด
อ๋อเป็นตลาดอ๋อไม่ใช่ตัวอำเภอจริงๆ
นู่นไปเลี้ยวตรง เลยรถบรรทุกไปก่อน ตรงท้ายรถแดงอะนะเลี้ยวเข้าตรงท้ายรถแดง
อ๋อ สองพี่น้องสุพรรณกับรถนะคะบางวันเราก็ตรงไปค่ะ
เฮ้ยตรงนี้ไม่ใช่เลยไปอีก
แล้วไปอีกเหรอ
เออเลยไปอีกถ้าตรงนี้มันรถติด
อ๋อนี่ไงตลาดอ๋อจำได้นี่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 
เออนี่รถติด นี่เนี่ยเข้านี่เข้านี่
นี่นี่ตรงไหน
อันนี้ทางหน้านั่นน่ะทางเข้าหน้าน่ะ
อันนี้
เออเนี่ยแหละ
ลาดบัวหลวงเห็นไหมเรามาตรงแยกลาดบัวหลวงเลย
เออ
เข้าตรงนี้ใช่ไหม
เออเข้านี่นะ เข้านี่แล้วอ้อมซ้ายไปแล้วก็ตรง
นี่นะคะปลาเขาชวบ
โอ้ย
โอ้ย
เลี้ยวซ้ายไป
ทำไมร้านทองนี่เป็นทองแบบนี้เนาะ
อืม
ทองจืดๆทองแท้แน่ๆเลยทองจืดๆเนี่ย
เดี๋ยวออกจากตรงจอเดินหน้ามา
เดี๋ยวให้เข้ามาก่อน ให้เข้ามาก่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นตลาดส่วนหนึ่งแต่ไม่ใช่ตลาดของแท้ใช่ไหมเซลล์รถเซลล์นั่นน่ะ
อืม เลี้ยวขวาไป
มันเรามาได้ถูกทางใช่ไหม
ถูกเลี้ยวขวาไป
โอ้นี่ไงร้านเขา นี่ไง
อืม จอดเนี่ยใต้ต้นไม้น่ะ
ได้ค่ะแม่ อุ้ยมีเซเว่นด้วย
อืม นี่แหละตลาดที่จะกินส้มตำดูก่อน
อ๋อ
มาไหมวะเปิดไหมวะ
นี่ไงร้านลูกค้า
จอดนู่นใต้ต้นไม้นู่น
จ้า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 รับทราบค่ะแม่จ้า
ดูก่อนเอ้า มันรื้อตลาดตรงนี้แล้วอ่ะ
แม่ไปถูกไหมเนี่ย
เฮ้ยมันรื้อตลาดของกินไปแล้วตรงเนี้ยที่ร้านส้มตำอ่ะ
ก็ มันก็ต้องไปขายที่อื่นสิ
อ๋อนั่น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 มันย้ายไปนู่น
ตรงนี้จอดได้ใช่ไหม้
ได มันย้ายจากฝั่งนี้ไปตรงนู้น
ทำไมเหมือนรถมาน่ะ
เข้าลมไม่เอาไงล่ะ
บิ๊ก อุ้ยเขาขายลอตเตอรี่ไม่ใช่รถมันมาทางนี้ถูกต้องใช่ไหม
ได้ นี่ไงมันย้ายมาฝั่งนี้
อย่าเพิ่งเปิดระวังหน่อยนะ
โอ้นี่ไงส้มตำข้าวเหนียวใช่เจ้านี้เปล่าวะ
ไปไปไปหิวข้าวมากเขาไปขออะไรเสร็จแล้วไปเลย
เอาของไปขายก่อนได้ไหม
อยากขายก็ขายไปจะไปนั่งกินข้าวรอ
ของขายให้ดีก่อน ว่ามันต้องเอาของไปขายด้วย
ก็ขายไปสิค่ะดิฉันพามาส่งแล้วไง <laughs> ดิฉันเข้าไปด้วยเหรอ ได้จ้ะเดี๋ยวฉันจะไปนั่ง ไปดูของกินร้านเขาดีกว่า
ไม่ต้องเดินไปตรง
นี่คืออำเภอลาดหลุมแก้วนะคะคุณแม่จะพาน้องหญิงไปดูร้านขนมปังที่ขึ้นชื่อของที่นี่นะคะ อะไรนะอิ่มมากใช่ไหม ง่วงสิคิดว่าดิฉันไม่ง่วงเหรอคะ เออแม่อันนี้ตลาดกันเนาะ
ฝั่งนี้ของเขา
หรอ
เสียน้ำมันฝั่งนี้ก็ใช่
อ๋อร้านโทรศัพท์อุดมพัฒน์
เสียน้ำมันก็มี
หรอ
ตัวผักเขาก็ขายค่ะ
แม่จะไปทำอะไรแล้วไม่ได้เราอิ่มมากแล้วจะไปนั่งทำอะไร แม่ก็จะพาไปเองนะคะ
ไปนั่งเย็นๆในร้าน
อ๋อนี่เหรอร้านเขา เบเกอรี่ นั่งตรงนี้ไม่ได้เหรอ ว้าว แม่ซื้อไปกิน 35 บาท และแล้วเราก็ซีนี่นะคะนั่งรอ โอ้ย อันนี้ก็ใช่ไปตลาด ตลาดเหรอ โอเคค่ะ ลาดบัวหลวงจบแค่นี้นะคะไปละจ้า